เอาแล้วนะ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช็อกโก้ฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved กันเหมือนเดิมนะครับ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 5 แล้วนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็แอบไปถางหินหลังบ้านออกมา เห็นไหมโล่งเลยนะฮะ ก็แล้วก็ทำตรงนี้เพิ่มขึ้นก็คือไปทำกล่องเก็บของเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ก็เผื่อว่าแบบเราเล่นต่อไปเยอะๆเนี่ย เราจะมีแบบของเยอะขึ้นแล้วก็สร้างเราไว้ ซึ่งใน EP นี้เนี่ยแบบว่าทำ quest กันก็คือ quest นี้นั่นเองนะฮะ Second Little Polymer มั้งอ่านไม่รู้อ่านถูกไหม ก็มันเป็น quest ที่เห็นล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็กด start คือถ้าเห็นโอเค ถ้าเห็นล็อกแบบเนี้ย คือมันต้องให้ปลดล็อกเว้ย ปลดล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ตอนแรกเนี่ยมันให้ปลดประมาณ 4-5 อันนี้แหละ ก็ได้ปลดไปก่อนแล้วนะ ก็คือตัวไหนล่ะ ตัวนี้ไง นี่ อันนี้นะฮะ 4 อัน แล้วก็ปลดอันนี้เพิ่ม โอเค แล้วเราถึงจะสามารถเริ่มทำ quest ได้นะฮะ นี่กดมาทำแล้ว ก็ quest นี้ก็จะเป็น quest ที่แบบ ให้แบบสร้างต่อเติมบ้านที่เป็นแบบไม้นั่นเองนะ ก็นี่ไงเลยนี่เลยพวกนี้ อย่างแรกที่เขาให้ทำก็คือสร้างพื้น4อัน ฟลอร์ อันนี้นะฮะ ก็ไม้เรายังขาดเยอะอยู่ ก็จะใช้ไอตัวเป็น ไหนล่ะ นี่ไงตัวนี้ไปแบกไม้ให้ โอเคขึ้นไปเลย ไปสิ โอเค ยังไงก็เราก็ต้องระวังตัวอะไรอะ สไปโนซอรัสที่2ตัวอยู่สองข้างน้ำ นั่นไงตัวหนึ่ง ต้องระวังด้วยนะ คือแบบ เดี๋ยวมันไล่ ตอนนี้เนี่ยเราเลเวลน้อยอยู่ เราจะยังสู้ไม่ได้นะ ก็จะมาตัดไม้กัน ถ้าอยากได้ไม้เนี่ยให้ใช้ขวานนั่นเองนะฮะ มันจะ drop เปลือกไม้ให้น้อยนิดนึง แต่ถ้าเราอยากได้เปลือกไม้เนี่ย ก็บอกไปหลายรอบแล้ว ก็คือใช้อันนี้ pickaxe ขุดจะได้เปลือกไม้เยอะ นะฮะ ก็มาดูกันว่าเรา craft ได้ยัง นี่ไง craft ได้แล้ว craft ได้หนึ่งก็ต้องไปเก็บเพิ่ม ยังขาดเป็นพวกไฟเบอร์ ไฟเบอร์เราก็ตามต้นเบอร์รี่พวกนี้นะฮะ ก็แท็บขวา2ครั้งแช่ มันจะขึ้นให้เลย เนี่ยประมาณนี้นะ ลืมบอก คือว่า จะเห็นเลเวลที่ 18 มั้ง นี่ไง เราจะสามารถขี่ raptor ได้ raptor ตัวนี้นะ ที่เราไปจับมานะ ก็ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็เก็บไฟเบอร์รอไปก่อน แล้วก็ทำ quest เพื่อให้มันแบบ level up เร็วๆประมาณนี้ ได้ยังเนี่ย ยังนะฮะ ก็ขาดไม้เหมือนเดิม ก็คิดว่าน่าจะแบบต่อเติมข้างๆบ้านเอาก่อนก็แล้วกันแบบ ยังไงตอนนี้ก็จะทำให้แบบให้มันแบบสำเร็จเป็น quest ไปเพื่อจะให้ level up เร็วๆนะ โอเคน่าจะได้อีกอันละ อ่าฮะ ได้อีกอันแล้วก็ขาดไม้เหมือนเดิม คือมันให้ทำ4อันนะ ก่อนหน้านี้ก็แอบไปถาง หินหลังบ้านออกก็จะโล่งๆ จะดูสวยขึ้นแบบ วิวดีขึ้นประมาณนี้ น่าจะได้แล้วมั้ง นี่ไงได้แล้ว วิได้2อันเลย โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ต่อไปเนี่ยก็คิดว่านะเขาน่าจะให้คาบันเนี่ยเป็นแบบโครงประตูนะ แล้วนี่ก็เป็นประตูก็จะไปวางกันเลย นี่ไง ก็จะมาวางเลย ตรงนี้อ่ะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็บัตรอบัตเฟเมนดอร์มันบอกให้สร้างประตูด้วย ก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสร้าง สำหรับประตูเนี่ยจะไม่ค่อยใช้หรอก ชอบแบบ เปิดไปเลยง่ายกว่านะ อันนี้นะฮะ ประตูนี่ยังขาดของอยู่ ก็จะวางนี้ก่อน ฝั่งนี้นั่นเอง แล้วก็จะไปทำประตูกัน คือที่ขึ้นตอนนี้ก็ขวานใกล้พังแล้วก็จะซ่อม วิธีซ่อมมันจะกด repair ตรงนี้นะ อ่านถูกปะวะ repair อ่ะ ประมาณนี้ มันก็จะซ่อมให้เรา แล้วเราก็ไปตัดไม้ต่อ เขียนน่าจะสร้างได้แล้วแหละ แล้วก็ไปเลย โอ้ มันติดอยู่ในบ้านนั่นเองนะฮะ เฮ้ย มันเข้าไปได้ไงวะ อ๋อ ไม่ใช่ มันอยู่อีกฝั่งนึง โอเค ก็สร้างประตูอันนี้นะฮะ ก็สร้าง มาขึ้นตรงนี้ปุ๊บ ก็ place ใส่โชว์นี่ได้แล้ว ให้ทำ ผนังนั่นเอง ซึ่งผนังเนี่ย ก็เป็นอันนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันให้ทำกี่อัน จะทำมาก่อน2อันนะ แล้วก็ลองวางไปก่อน นี่ไง โอ้โห มันให้ทำ5อัน 6อัน เราเพิ่งทำได้แค่2อัน ก็เหลืออีก4อันนะครับ ก็จะใช้ e พลาสลัดไปขนให้ จะขึ้นไปทำไมล่ะนั่นน่ะ ถอยสิ โอเคนะ หมุนออก จะไปตัดฝั่งนู้นดีกว่านะ เพราะว่าต้นไม้แถวนี้เนี่ย เราเริ่มจะถางกันหมดแล้ว ไม่ค่อยชอบอีตัวนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบมันวิ่งช้าเงี้ย แต่ข้อดีมันก็คือแบบแบกของได้เยอะ Raptor เนี่ยวิ่งเร็ว เห็นมันวิ่งเร็วๆเนี่ย แต่มันก็แบบจะแบกของน้อยๆอ่ะ แบบน้ำหนักมันจะ แบกไม่ได้เยอะ ว่างๆก็ เนี่ยเรามีตัวกินพืชอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะ ว่างๆก็ทิ้งเบอร์รี่ไว้ให้มันเลยก็ได้ เรามันแบบมันหิวมันจะกินเองประมาณนี้นะ เลี้ยงง่ายๆเลย ลืมไปดูพวกนี้ว่ามันกินเนื้อมันมีเนื้อให้กินไหม โอเค ตัวนี้เนื้อมันเยอะอยู่ เหมือนจะแบบ ตัวนี้เนื้อก็โอเค ปล่อยมันไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ level up แล้ว จะขออัพเป็น damage เน้น damage มาก เน้น damage อย่างเดียวอะตอนนี้ ก็ขึ้น เราก็กลับไปต่อเติมที่บ้านต่อ ก็จะเข้าไปทำข้างในนี้ โอเค เปิดมาตรงนี้นะ อุ๊ย อย่าโดดสิ ไม่ค่อยชอบ โอเค ตรงนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะแบบ แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อก เอาไว้ใส่ที่เก็บของอะไรประมาณนี้จะดีไหม นี่ประมาณนี้ก็จะใส่แบบเป็นกล่องเก็บของเก็บของหน่อยนะ อ่าฮะ ประมาณนี้น่าจะได้ ส่วนตรงนี้เนี่ย ปิดไปเลยดีกว่านะ บัตรูปมันบอกให้สร้างหลังคานะครับ หลังคาเนี่ย 4 อัน หลังคา 4 อันนะ หลังคา ก็คืออันไหน อันนี้ หลังคานี่ยังขาดไฟเบอร์นะครับ ก็จะเก็บไฟเบอร์กัน ต้องรอเลเวล 38 นะ เราจะบินได้ บินได้ก็คือขี่อีนกอะ อีนกที่มันบินได้ เลเวล 38 ถึงจะขี่ได้นะ ถ้าสร้างบ้านเสร็จนี่จะทำอะไรต่ออะ อุ๊ย พัง ซ่อมเหมือนเดิมครับ repair หลังคาตรงนี้แหละ กำลังดีเลย ชอบแบบบ้านเปิดประทุนอะ แบบเปิดรับลมเยอะๆอะไรประมาณนี้นะ ใส่ข้างบนสิ อ่าฮะ นี่ไง ข้างบน โอเค go inside นะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อุ้ย ไม่เอาสิ โอเคนะฮะ ก็ปิดประตูก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย เย้ level up อีกแล้วนะ ตอนนี้เลเวล 14 แล้ว จะอัพเป็น damage เหมือนเดิม <laughs> ช่วงนี้ก็เน้น damage อยู่นะ โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ย พอดีว่า level up พอดีนะ ก็เลยว่ามี mission เข้ามา นั่นก็คืออันนี้ นะฮะ มันก็คือ mission ที่ไปล่าปลาปิรันย่านั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างแรกเนี่ย มันก็บอกมาให้คือ craft spear นั่นเอง spear ก็ อันไหนอ่ะ อันนี้ craft 2อันนะ เมื่อกี้ก็ได้ craft ไปแล้วอันหนึ่งนะครับผม โอเคมาเลย โอเค Ready a Spear ก็แบบเตรียมพร้อมสำหรับหอกนั่นเองนะฮะ ก็ตามหาปลาปิรันย่า ก็มันจะขึ้นเสร็จข้างๆด้านซ้ายข้างบนซ้ายแล้วนะฮะ ก็จะลงไปคิดว่าแถวนี้แหละ มันก็จะอยู่ในน้ำนี่แหละนะ ก็จะลงไปเลยนะ โอเค เฮ้ยเสียงมันใกล้ๆนี้อ่ะ มันแบบ คือถ้าลงน้ำเนี่ยจะเหมือนล่อมันนะ มันก็จะเข้ามาหาเลยอะไรประมาณนี้นะ อยู่ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย พยายามอยู่ใกล้ๆน้ำตื้นเข้าไว้นะ คือแบบว่า ถ้ามันเข้ามาเงี้ย มันจะบักตรงน้ำตื้นอะปกติก็แบบถ้าลงน้ำปุ๊บเนี่ย มันก็จะเจอเลยอะ มันจะวิ่งมาใส่เอง อ่ะ สั่นๆแถวนี้แหละ คิดว่ามันน่าอยู่แถวนี้แหละ นั่นไง ใช่ไหม น่ะ มันว่ายเข้ามาใส่เราแล้ว เฮ้ย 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 เอ้ยจะ โอเค มันจะมีแบบบั๊กตรงน้ำตื้นนะ เราก็ฆ่ามันได้ง่ายๆเลย เนี่ย มันให้ฆ่า5ตัว 5ตัวก็ฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง ถ้าเราลงน้ำไปล่อมันเนี่ย ปกติมันจะว่ายมาใส่เราเลยนะ แต่ตอนนี้เหมือนไปไหนหมดวะ เอ้ย ไม่อยากไปลงน้ำลึกนะ อันตรายอะ่ะ มันบอกว่าแถวนี้มีนะ นี่แถวนี้น่าจะมี นี่แถวนี้น่าจะมี นะ อยู่ไหนล่ะ เนี่ยมันดังฟืดๆอยู่เนี่ย กลัวเลยอุ้ยนี่ไง เฮ้ยจ้าเฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนอะเฮ้ย เชี่ยเฮ้ย โอ้จะนี่ไง โอ้ย อือ อือ นี่เสร็จ เสร็จ ว้าว ฆ่าได้เว้ย เออ เอาดิ แร่ จะข้ามไปฝั่งนู้นเผื่อว่าจะมีแบบ อะไรนี้นะ เฮ้ย เมกาโลดอนอยู่ข้างล่างนั่น เอ้ย นี่ไง โจะโชะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห โอ้โห เกือบตาย ฝั่งนี้น่าจะมีอยู่ มีไหมเอ่ย น่าจะแถวแถวนี้สิ ใช่ไหม นี่ไง โอ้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 ต้องขึ้นรีบขึ้นฝั่งอะมันจะบักนั่นไง เสร็จ เฮ้ย โดน อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง เดี๋ยวจัดการเอง โอเคได้ กี่ตัวแล้ว โอเคชนะ <laughs> โอ้โห ครบ mission complete นะฮะ อุ้ยมันให้อะไรอะ ไม่รู้อะ มันใช้ทำอะไรวะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ คงน่าจะมีเท่านี้แหละเนาะ เราก็ได้แบบไปสร้างบ้าน ต่อเติมอีกนิดนึง แล้วก็ได้มาล่าปลาปิรันย่านะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ เราคลิปต่อไปเนี่ยยังไม่รู้นะว่าจะทำอะไรต่อนะ ก็ดูๆไปก่อนคือ ถ้าเลเวล 16 แล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจอยู่ดี เดี๋ยวต้องรอให้เลเวล 18 คือเราจะขี่แรปเตอร์ได้นะ ก็ต้องทำให้เลเวลเอ้ย เชี่ยแล้ว โอ้โหวิ่ง เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย โอ้โห โอ้โห สไปโนซอรัสอยู่ข้างหลัง โอ้โห เกือบตาย เอ้ย อ่ะ เฮ้ย เมกาโลดอน เฮ้ย ฉลาม เฮ้ย จับได้ไหมเนี่ย อยากได้ ปล่อยมันไว้ก่อนนะ ก็ไม่ทำอะไรดีกว่า รีบกลับบ้านดีกว่า ลืมปิดคลิป <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้เลยเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ได้นะครับ สำหรับมีข้อติชมอะไรหรือสงสัยอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะ ก็คงมีแค่นี้แหละ ก็ขอบคุณครับ